ก็ได้ทายอยู่
ว่าเป็นเจ้าของสิมาพุ่นแรก
โอ้ถ่าย
โอ้
หม้องใดเดินเล่นเรา
อันนี้อยูโดมมาครับพ่อ
จักเลี้ยวจักยังบ่เคยเล่นไทย
นี่ครับผม สถานที่มื้อนี้นะครับ ตลาดนัด ตลาดมารวยนะ
ตาอ่อย
เดี๋ยว2 นาทีก่อน
<laughs> พ้อกรรชัยมาคนแรกอีหลีครับ อุ้ย
อันนี้ครับ
เอาคุณเร็วจังพ่อ
มันบ่ได้เป็นหยัง
อ๋อเป็นตะกระจกเป็นบ่ครับ
กระจกนี่กระจกนี่แตกกระจกนี่แตก กับล้อแตกแตกแตก
ครับพ่อ อ๋อ ทางรถบ่เป็นหยังบ่ครับ
เป็นหยัง
ก็เจ้าวันนี้จัดหนักเลยเด้อพ่อ
อืม <laughs> อันนี้พามาเบิ่งสถานที่นะครับ โอ้ย มีโต๊ะ มีโต๊ะ มี บ่ทันรู้นะครับว่า อั่น สถานที่กาง เวทีสิอยู่ หม้องลานนี้บ่ หรือว่าสิอยู่ในโดม แต่ว่าโดมมันก็บ่ได้สูง มาชม แบบใดคือมาฮอดก่อนหมู่นี่ โอ้ย ไวอีหลี <laughs>
เปิดซุปเปอร์ครับอันไปใช้นี่กินข้าวเขามาหน้าครับ เอานั่นนี่รถสุขาน่ะ
โอ้ มีรถห้องน้ำ มันแม่นอยู่บ่
เป็นนางเอกสาวหน่อย
<laughs> มันแม่นอยู่บ่คนเมื่อคืนนี่แหม
เป็นนางเอกสาวหน่อยอยู่
อยู่หลังเวทีก็จะงามกว่านี้อยู่
แต่ตอนว่าเป็นตลก <laughs> หม้องใดน้อสิเป็นลาน พ่อเขาเจ้ากางเวทีหม้องใดครับ
ที่บุญลูก
อ๋อ หม้อง อั่น เดิ่นนี่แม่นบ่ครับ
ครับเดินนั่นหันหน้า
อ๋อ แม่นครับแม่ เราก็มาจาก อั่น ร้อยเอ็ดครับ
ว่าจริง
<laughs> เลิกร้อยเอ็ดก็ขับมาเลยแม่ <laughs>
มาด้วย โอ้
ร้านมัน
ครับโอ้ยผมอยากให้เจ้าจำผมไม่ได้แล้วผมอยู่มาลั่นเนี่ย
<laughs>
ว่าท่านในร่างวัดหนานะ
เรียนครับ ยังไม่ได้ล้างงานเลยแม่
มาไปเล่นไหนมาลูก
มาแต่
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดครับ ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด ครับผม
ไอ้ตาน้ำไม่ได้ล่าง
หนาท่านล่างนะครับ
<laughs> อ๋อ มีรถห้องน้ำ มีห้องน้ำตรงนี้แล้วก็รถ อ๋อ พามาเบิ่งสถานที่นะครับ แม่น คนว่ารถห้องน้ำสามคันเลย
อ๋อนี่นั่นพี่ ลองเล่นไหมครับ
<laughs>
ผู้ใหญ่เล่นได้ไหมครับ
เนี่ยครับพี่ออก
จัดไป
ไม่ต้องกลัวแล้ว ยาผมยังไม่มึนแล้ว
จัดไป
ที่เลยอัดไปไม่อัดไปยอมเหมือนเลือดไทยไม่เอานะบอกเลย
พอแล้วว่า
เลือดไทยไม่เอาคุมเสียงไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาลดเสียงนะครับ
เออไม่ลดเสียงให้เต็มที่บอกแล้วเคลียร์หมดแล้ว
เคลียร์หมดแล้วแม่นบ่
อย่าง เออเคลียร์ให้หมดแล้ว
สุดยอดครับนี่ละมากแนวนี่แหละ
เออ
ตึมตึมตึมต่ำนี่มากหลาย
เอาเลยเอาเต็มที่ไม่เต็มที่ไม่เอา
มันไปอยู่
ครับ
ทางไกลจากหมู่บ้านทุกคนนี้นะครับ
ครับผม ตอนแรกผมก็สังเกตได้ดีเลย GPS มันพาไปอีก20กิโลเรียกว่าตลาดบ้านร้อยกว่า
อันนี้ อ๋อเอาที่เมืองบ่
เรียกกันตอนนี้เมื่อ
เอายูเทิร์นไปหาหม้องพักบ่
เห็นก่อนก็เลยแวะเลยพ่อ
เพิ่นว่าลานกางเต็นท์อยู่ข้างหน้า โอ้ลานอะกางเวทีอยู่ข้างหน้า
หันหน้าเข้าโดม
เออหันหน้าเข้าโดม
ก็สิหันหน้าเข้าโดม หันหน้าเข้าโดม
ได้ได้มาเลยครับผม
ที่ตั้ง
ยังว่าคุณเรียนที่โดม
บ่มันโดมน้อยๆนึง
โอ้เด็กเรียนที่นี่
แม่น
ห้องนี้ เป็นไอ้ วงตามลมของ ทีมงานเนาะ
บ่เนี่ยเขาอาจสิเอาหยังมากางก็ได้
นี่โดมนี้เพิ่นก็เสียไปอีกไม่พ้น
โอ้ยสว่างคักเด้พุ่นปลาหยัง ห้องน้ำบ่นั่น อันนี้สุขาเคลื่อนที่นะครับ
โอ้
นี่ ห้องน้ำเคลื่อนที่ได้นี่โอ้สามคัน
น้ำเคลื่อนที่ครับ ทางเลย เสียบ
โอ้สามคัน
นี่ครับพี่น้องจากปากผู้จัดการนะครับผมบอกว่านะครับ
ไม่ช่างนั่น แกะบ่ แกะโอ้ โอ้หมาหามึง ว่ามันแกะ <laughs> นะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม